นั้นการปฏิบัติธรรมของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่ซีเรียสสมมุติว่าเราเราโกรธ
ค่ะ
แล้วรู้ว่ากำลังโกรธ ได้คะแนนอะไรครับ
ได้คะแนนรู้บวกหนึ่ง
ใช่ได้สติสะสม plus ถูกไหม เดี๋ยวนี้มันจะมีระบบสะสมแต้มในยุควันโลกใบนี้มีไหมยังมีไหม
มีค่ะ
บัตรเครดิตค่ะ
เออมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันเรียกอะไรนะไปสะสมเครดิตใช่ไหม
เยอะแยะ
คุณก็เลยได้คะแนนสะสมสติ
สะสมพอยต์
อันนี้ พอคุณโกรธ
Collection Point
action point อะไรก็แล้วแต่พอได้คะแนนสติสะสม plus เลยเนี่ย พอสติมันเมื่อโกรธนานๆครูก็เฮ้ยกำลังโกรธอยู่ว่ะได้คะแนนอีกแต้มหนึ่งไหม ก็ได้อีก แต่ถ้าเกิดคุณไปพยายามจะ ระงับความโกรธ ส่วนใหญ่มันโตขึ้น มันโตขึ้น เหมือนที่อาจารย์บอกว่า คิดถึงดอกไม้สีแดง และจงเอาดอกไม้สีแดงออกจากหัว ผลคือดอกไม้สีแดงเต็มกระบาลเลย <laughs> อ่ะลองดูสิอ่ะทุกคนนึกดอกไม้สีแดง จากนั้น จงเอาดอกไม้สีแดงออกจากหัว
เต็มทุ่งเลยค่ะ
ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นสีเหลืองไม่ได้เลยนะต้องสีไม่มันก็สีแดงเพิ่มคือมันไม่จบอ่ะ แต่ถ้าคุณรู้เฉยๆรู้ just รู้ หลวงปู่หลวงพ่อพูดอย่างนี้เหมือนกันทุกองค์อ่ะ รู้เฉยๆรู้เบาๆ ความโกรธมันก็ หายไปเร็วกว่าที่คิด เป็นไงเป็นเทคนิค โกรธหนออ่ะถ้าใช้คำว่าหนอไปก็ง่ายดีโกรธหนอ หนอแปลว่ารู้แล้วเว้ย โกรธแปลว่า นะเห็นยัง รู้นะ เห็นยังรู้นะรู้หนอเนี่ยอ่ะโกรธแล้วหนอรู้เอ้ยเฮ้ยโกรธเว้ยกูกำลังโกรธเว้ยเนี่ยพูดกับตัวเองว่ากูกำลังโกรธเว้ย ได้คะแนนยัง
เรียบร้อยค่ะ
คุณเก็บแต้มไปแล้วเฮ้ย มันยังไม่ลงว่ะ ได้อีกแล้ว หรือทำไมฮะ เอ้ยหายโกรธแล้วเว้ย รู้ได้ว่าหายโกรธแล้วได้แต้มอีกไหม แล้วรู้ได้ไงว่าหายโกรธไม่ได้คิดนะครับ รู้ที่กาย
ใจมันโล่ง
กายร่างกาย
รู้กายก่อนสิ กายเป็นตัวฟ้องใจมือคลาย ใช่ไหมอกไม่ไม่ไม่แน่นแล้ว
อกโล่ง
อย่าอย่าเชื่อสมองมากนะสมองมันบอกว่าเราหายโกรธแต่จริงๆแล้วร่างกายต่างหากจะบอกว่าเราหายโกรธหรือไม่หายโกรธ ดังนั้นพระโสดาบันจึงรู้อะไรเก่ง
กาย
ตาย
ใช่ไหม พระโสดาบันได้พระโสดาบันได้ auto กาย แต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะได้ auto อะไร ฝึกต่อนะ ฝึกต่อจะได้ auto
ใจ
รู้รู้ feeling รู้
ใจ
feeling คร่าวๆอ่ะรู้คร่าวๆรู้เวทนา มันจะเรียงกันกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยโอเครู้อ่ารู้คร่าวๆประมาณนี้แหละฮะ